มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟเล่าโมเมนต์นุ่งสั้นใส่สายเดี่ยว พาปีใหม่ดูคอนเสิร์ตเทเลอร์ สวิฟต์ เล่าโมเมนต์นุ่งสั้นใส่สายเดี่ยว คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรเล่าถึง โมเมนต์ที่พาลูกสาวน้องปีใหม่ จะได้ไปดูคอนเสิร์ตเทเลอร์ สวิฟต์ที่สิงคโปร์ บอกว่าจะอนุมัติปีใหม่ต้องทำการบ้านมาพรีเซนต์แม่จนผ่าน เพราะรู้ว่าลูกชอบ แต่ไม่ยอมมาขอ และมองว่าเป็นศิลปินที่น่าชื่นชม เอาเป็นแบบอย่าง ส่วนแฟชั่นนุ่งสั้นสายเดี่ยว อยากแต่งตัว enjoy กับลูก ให้ลูกรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน สนุกมากค่ะ ไปเพื่อลูกสาวโดยเฉพาะเลย เรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะดู ซึ่งเขาคิดว่าเราไม่พาไปดูหรอก เขาก็เลยไม่คิดจะขอ นี่ก็คนเป็นแม่ ที่แบบยิ่งลูกไม่ขอก็ยิ่งอยากให้ มันเป็นจังหวะบังเอิญหลายอย่างด้วย เพื่อนให้บัตรมา เพื่อนชวนไป แล้วก็มีรุ่นพี่คอยดูแลที่โน่นอีก ทุกอย่างลงตัวพอดีหมด ไม่ลงตัวแค่แม่ที่ต้องลางาน แม่ก็เลยลางานพาลูกไป เรื่องชุดจริงๆก็ใส่อยู่แล้ว แต่อันนั้นอาจจะแปลกที่มันเป็นเลื่อม จริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ อยากใส่เป็นคู่แม่ลูกกัน เราก็ช่วยๆกันเลือก คนไม่ค่อยเห็นแม่ลุคนี้ แอฟเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ แอฟก็ไม่เคยแต่งทีมสวีฟตี้เหมือนกัน ใครๆก็แต่งมันก็ใช่ ถ้าตัดภาพมาว่าแอฟเองไปคอนเสิร์ตนี้คนเดียว แอฟก็คงไม่แต่ง นี่คือแต่งเพราะลูกเลย เราอยากไป enjoy กับเขา เราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเราเต็มที่กับเขา เราเป็นเพื่อนเขาได้ เราไม่ได้ปล่อยให้เขาไปกับเพื่อน เราก็ต้องเป็นเพื่อนกับเขา ในบางจังหวะก็เป็นพี่สาว บางจุดก็ต้องฮึบกลับมาเป็นแม่ มีหลายร่างมาก แปลงหลายร่างมากค่ะ แอฟเล่าโมเมนต์นุ่งสั้นใส่สายเดี่ยวพาปีใหม่ ดูคอนเสิร์ตเทเลอร์ สวิฟต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ